สวัสดียามเย็นจ้า หิมะตกอีกแล้ว โอ้ย มื้อนี้หนาวหลาย ตอนนี้ประมาณ เนี่ยจ้ะ 3 องศา ลองดู ฝนตกมันเลยกลายเป็นหิมะ ถ้าฝนบ่ตกนี่หิมะก็บ่ตกเด้นี่ โอ้ย พุ้นน่ะ น้องดู เห็นบ่นี่ ยาฮู ฉันรอเธออยู่ หนาวหลายพี่น้อง มื้อ 3-4 มื้อมานี่ พุ้นน่ะ มึงดู หิมะแหม พุ้นน่ะ ลมอย่างคักเลยพุ้นน่ะ โอ้ ใครแต่เก็บผ้าเข้าไปหมดแล้ว เก็บผ้าเข้าไปตากในห้องน้ำละ โอ้ โอ้ อันนั้นสิให้เบิ่งเด้อนี่ อันนี้น้ำนี่เป็นน้ำแข็งนี่ เอามาไว้หดผัก นี่หิมะ ดูนี่ เป็นน้ำแข็งหมด นี่เบียร์ งัดบอกเลยนี่ เป็นน้ำแข็งหมดพี่น้องเอ้ย ดู อู้หู หิมะตก หิมะตกแล้ว หิมะตกแล้ว ดูนะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ หนาว